โอ้ โอ้โห แรงเหรอ โอ้ รถอ่ะรถ
นี่ตอนนี้รถลูกค้าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเหลือต่อสวิตช์ off run นิดหน่อยครับปิดเปิดเครื่องนะจ๊ะนี่ทำให้อย่างเนียนทำให้อย่างเนียนดูสิครับโอ้โหแต่เครื่องนี้เครื่องใหญ่เลยนะครับผม อือหือผมบอกเลยว่าร้อยร้อยโลนี้บิดลอยบิดลอยแน่นอนครับเครื่องสีแรงครับทุกคน มาตรฐานไหมจ๊ะอือหือลูกค้าให้เบิกเครื่องใหญ่เลยครับผมจัดให้เลยครับผมมันไม่พอมือเครื่องเล็กมันไม่พอมือนี่ครับเดี๋ยวต่อสายแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวจะออกไปลองกันครับทุกคน ดูดิครับทั้งวงทั้งวัดงานเนียนต้องใจเย็นหน่อยนะครับผมอย่าใจร้อนครับอย่าใจร้อนลูกค้าใจเย็นใจเย็น
โอ้ ไหนไหนเร่งเร่งเร่งเครื่องโชว์ก่อนมัน
ช่างฟิวได้ขับก็โอ้โหบอกว่าโคตรแรงเลยครับทุกคน ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดเลยแรงกว่าเครื่องสองแรงเราเยอะนี่ครับก็มาเติมน้ำมันกันครับผมเดี๋ยวให้น้องอาร์มลองอีกทีครับ อยากรู้ว่ามันจะแรงขนาดไหนครับนี่อ่าสตาร์ทง่ายๆครับสองทีติดแน่นอนเครื่องใหญ่หน่อยทุกคนไปอาร์มโอ้ยกล้อยกล้อโอ้แห้งเดี๋ยวว่าลูกพี่เอ้ย
นี่นี่นี่ นี่ยกล้อนี่แหละ โอ้ โอ้โห แรงเหรอ โอ้ รถอ่ะรถรถระวังรถแรงไหม แรงเลยเนาะ ก็แรงเนาะ เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้รถไปก่อนเดี๋ยวเราจะดูยกโชว์ยกยกโชว์ในปั๊มเลย ยกโชว์สาวๆในปั๊มอ่ะ อ่ะยกยกยกเลี้ยงเลยได้ไหมเลี้ยงเลี้ยงเลยเลี้ยงเลย แรงจัดขาตั้งขาตั้ง โอ้ แรงจริงว่ะ เสียงไม่ค่อยดังเลยเนาะ โคตรแรงอ่ะ อามยกล้อในปั๊มเลยอ่ะ